เฮ้ย เอาอันนั้นมาปูให้คนติเฮ้ย เถิงลงมาเลยนะ นอนนะ
นอนบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไป
ปอกหน่อไม้พี่น้อง แกง สิแกงเที่ยงบ่ คือว่ายังบ่ฮู้ อู้ บักน้อยตำศพเจ็บเด้ อะไร อะไร เออ ไปฮ้องเอื้อยออกมา ฮ้องเอื้อยออกมาปอกซอยแม่ ใส่ฮ้องเอื้อยมาทำไม มิน มิน ให้ฮ้องเอื้อยมาปอก ไม่ ฮะ เพียนยัง เออ ว่าอีกลูก เออ ให้พ่อเอาไปเสียบเมี้ยนอยู่ในพ่อเอ้ย บ่ได้ปาดดอก เอาไปเก็บ เห็นมีดบ่ได้ ให้เก็บโลด ยอมจำนนผ่าดินเลยแหละ บ่เฮ็ดของแม่นะลูก บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด โอ้ย ถ่ายก็ถ่ายอยู่ดีเด้นี่นะนี่ เอามาแม่สิใส่กาบมันนะ ไปเอาผ้าห่มออกมานอนไปลูกไป เอาผ้าห่มออกมานอนไป ไปก่อนไป แน่ แน่ เบิ่ง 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 อีน้อง อย่าเฮ็ด บ่เฮ็ด เอาของแม่นะ ตีได้ จุคือว่าออกมา
มา มา คันคายได้ฮะ
กระปอกผลไม้พอแล้วเด้นี่
ก่อนดิ มานอน
เบิ่ง ไข่ไผออกนี่
มาเด้อ มานอนเด้อ
นั่งดีติ ไข่ปะโลซะ ทางหลังสิเป็นกองหินเนาะพี่น้อง ลุงเพิ่น สั่งหินมา มีโครงการ หินบด 9,000 ได้มาเทแล้วเนี่ยเด้เนาะเอ้ย ทางเขารถเฮา
กันเฮ็ดก็เฮ็ดอันนี้มาเทมันก็จมคือเก่าอัน
เออ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก หินน่ะนะ
มันก็ปีกคือเก่ามัน
เอาใส่เต็มรถ
จะเฮ็ดนี่
อู้เฮ็ดไปนะ
หินบดอยู่ไสเด่น เจ้านะหินบด9,000
ก็เขาเจ้าแหล้วก็พวกแก่หินแก่ใจ
อันนี้เท่าไรจะหินอันนี้
คู่หนึ่ง
หินอันนี้เท่าไรจ้ะ
คู่หนึ่ง 9,000
บอกแล้วเจ้าอะไรหินบดอันนี้มันเป็นหินบด
อ้าวก็หินบดหินขาวหั่นเด้ หินก็เฮ็ดบล็อกหั่นเด้เจ้าว่าหินหยังซะ
เออ นั่นแล้วและอันนี้นะเท่าไรหินตัวนี้นะซะ
จักเท่าไหร่แล้ว
นี่เขาไปว่ายังเรื่องหินบด
มันคู่หนึ่งนั่นคู่หนึ่ง 9,000 ทั้งหินทั้งทราย
เออ
ถ้ามีแต่หินบดน่ะ 9,000 รถหนึ่ง แค่ว่าในใดซะ
บอกคันแต่มีแต่หินอันนี้เท่าไรสาบัน หินบดนี่หินธรรมชาติ
เอาไว้ลูกเอาไว้ นี่ไข่มันทำเห็นอยู่ไข่มันสิปากเจ้า อันนี้มันเต็มที่เสือเจ้าเลย
ป้าป้าพอสิพาไปเด่นป้าไปเด่นป้า
ไปนอนไปลูกไป
ไปไปไป
นี่เอไป นี่เอ
นอน
อาอาบ่ได้ละตื่นแต่เด็ก
กันนอนนี่
เมื่อคืนนี่นอนเด็ก
จนที่2 ทุ่มครึ่ง
ตื่นแต่นอน
ขณะนอนตอนเว้น
กินนมสอง
ขณะนอนตอนเว้นบ่ได้เฮิงเนาะ ใหญ่มันน่ะเพิ่นเห็นนอนดึก
โอ้ยให้ก็นอนเด็กเมื่อคืนนี่แล้ว
ก็นั่นแหละเฮียนนะนอนดึก
ร้อยมีน้อยมาเห็นได้เลยมีน้อยมีดำนะ
มันก็เห็นคือเขา
โอ้วะร้อยเสื่องมาให้
เอาบัดเวลาเจ้าปาดนั่นดิ
ปอกมาใหม่บ่เลี้ยวเลยเนี่ย ฮะ
เวลาเจ้าปาดนั่นดิมันก็เห็นแล้ว
เออจะนำมันกันลอยไปแล้ว มันหลุดปอกมาใหม่บ่เลี้ยวเลยเนี่ย นั่นหลุดบกขักในใจ ใกล้วันเข้ามาแล้วพ่อเธอจะไปทำงานแล้ว เธอจะอยู่กับแม่เหรอ
เนี่ย
เสื่อง
โอ้
คือละเลละเลนะ
โห เจ้าเอาไปมันก็เห็นคือเก่า มันสิเชื่อ
มามามาปอกสวยกันนี่ ก็มานั่งอยู่กะโอ๊ย
บัดข่อยแกล้งเจ้าเห็นซอย
นั่นแหละคันว่าเลยเทียงเมียจังนั้นก็กินกับปะ
ของไปของมันนี่
แกงกับไหสวยมันกับคนละรสชาติแล้ว
มันบ่คนละดอกผู้หนึงก็ตำกับเพื่อ
แต่ก็แล้ว
สบายดีพี่น้อง
ครัวรสใด
มันเลยอยากซอยคืนแล้วได้
เอาหันไป ซอยนี่ ซอย ให้เห็นบักหลาหลายๆแน่เพาะบ่ต้องเห็นก็ได้ดอกเห็นหน่อยหนึง เอา ไปเฮ็ดกล่องหนังของใครเนาะกล่องหนามันขี้ลาย
กองหลังจะนำไปเล่นเจ้าของเอา
หน่อยที่มันอยากกัน
นั่นแล้วกองหลังมันบ่เห็นมันบ่ได้ถ่าย
นี่แต่จับมาให้ถ่ายไอ้กล่องตีลังกา
นั่นแหละ
เอามานี่ไปปาด เออ นะฮะออกมือก่อน
อันนี้คือหน่อไม้ไผ่บ้านพี่น้อง ยามนี้ต้องกินหน่อไม้ไผ่บ้าน คันยามหน้าเลยงด หน่อไม้ที่เราปลูกไว้ก็
อิหยัง
ปีหน้าพุ่นละสิได้กิน
เอา
ดินเรามันบ่ค่อยอยากอันนั้นปานใดคันมันเป็นดินทรายนะมันเป็นหน่อขึ้นแล้วเนาะ อันนี้มันดินแข็ง
นี่ฉันปลูกอยู่ห้องน้ำมันจะกินนะ มันสุ่ม
มันซุ่มตลอดอันนั้นก็ซุ่มมันอยู่ในหนองมันดูดกินน้ำตลอด
เอ้า โอ้ยแห้งคึกๆบ่มีโหด
เอาไปหดหด
จะโหดกูมือบ่ ปีนมันนี่ไปโหดแล้ว
หดแล้ว
ตอนไหน
หดตั้งแต่ว่า ไปหดตอนค่ำหดตอนเช้า โอ้ยมันสิมาถึงซะข่อย
โอ้ย ตายเลยนะ
โอ้ยอย่าไปเว้าตาอยากหลับนะตาขี้ตัว ก้มเบิ่งกว่ากันบ่เป็นชั่วโมงหลับบ่
เมื่อกี้กับปุ่นอยู่เด้อดอก
โอ้
โอ้ว่าแล้วคือว่าคัก เบิดสับ
เป็นอะไรป้าดำเพิ่นถามแซ่บอยู่เคยลาข้าวปุ้นแซ่บบ่ป้า ป้าก็หิวข้าวแฮงกินหมดจับหนึ่ง
เตอว่า
แต่เก่ากินประมาณครึ่งจับแล้วลงไปเล่นน่ะเด้
เธอถามเพิ่งว่าได เนาะ ก็ บ่แม่นว่าเอานะผู้เฮ็ดบ่ได้อยากกินได้
กินเราเป็นคนเฮ็ดเรายังกิน
เพื่อเฮ็ดแล้ว บ่ได้เพื่อเฮ็ดแล้วรถมันรถลอยมันเมื่อย เพิ่น มันหลายเนาะ หลายขั้นตอน มันคือกุ้งได้ซื้อมาหลายอย่างกิโล
อันนี้ก็คือกันนั่นนี่พอแก่แล้วนี่บ่เหลือเด้นี่ เอาไปทิ้งหมด
มันสิได้ตีกันแล้วเนี่ย ตีแล้วนี่
มื้อนี้คือมุมแท้มื้อนี้
เออมีเห็นแม่
บ่ก่อน
เออบ่เห็นลูกมันบ่งาม
มื้อนี้คือมุมแท้
มื้อนี้ยังบ่ได้อาบน้ำ วันนี้อาบสองเทื่อสามเทื่อ
ตามื่นสิบ่ขึ้นคือว่านะ
แพงแพง แพงแพงก่อน แพงแพงบ่เนี่ย จุบกันจุบกัน จุบกันเห็นได้ไหนครับ โตให้ปลาลุงเบิ่งอีกเฮ้ย ปลาลุงนี่สิเห็น เอามาทางหน้าลูกปลาลุงบ่เห็นเลย มันกล่องมัน
<laughs>
ไปนอนทางหลังเลยนอนทางหลังกล่อง เบิ่งสีหน้าท่าทางก็คืออยู่ เบ่งตัวนี้ <laughs> มาใส่
แต่ว่ายางมันโปะลง
โอเค
โอ้ย
ส่งมึงมัน มา มันหนาวหดจนบ่มีเลยค่ะมันก็
โอ้เคลียร์ทีม แม่น
ผัวกับเมียสุดๆกันมาก เธอทำอะไรอ่ะ คุณกรณ์นั่นแหละทำอะไร
อาจารย์
กรณ์ทำอะไรครับ
ยังตรงตารางเลย
ไปเลยแหละบอกทำไม
เป็นกระโปรง
ไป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 ละกด
เออ
เสียเพื่อไทยมันก็เสื้อกันยาวคือเก่า มันกลับมานอนเนี่ยบัด
โอ้ยงานบางก็ได้
ไปหาบ่เห็นบาง
บ่มีบ่ใส่ไปซัก
คือว่า ว่าเนี่ยสิใส่หามอน อยู่ว่าได้ตัวนี้
เขายังคิดว่าสงสัยบ่เนี่ย
มึงเอาใส่ก่อน จะก็มาส่งแล้วกันใจเงิน จะก็จะไปเงินค่ะ
โครงการหยังมัน ดินทราย
รอลุ้น
รอ
รอลุ้นมีลุ้นลุ้นนะคะ นะคะ มาหน่อยไปเล่นทางหลังกล่องผู้ประดุงเลย
ไม่ได้ทำไม
เล่นหน่อไม้เฮาสิฮักเลยนะน้องใหญ่นี่
นี่คือทำไมเลี้ยงน้องเอาไปตัวนี้ กูก็คืนเอานะ บอกมาก็คือ
สองกอก็
โอ้มันจะเป็นตะกินอยู่
เป็นหยังโอ้ย ลุ้นว่ากับเจ้า
เอา
ขันว่าละจี้เมียขึ้นเฮ้ยเจ้าเป็นอะไรกับข่อยนะ
โอ้โห
ส่งบักลาเฮ้ย
เก็บส่งไว้แม่ก่อน
ไปไปไปเฮ้ย เอามือถือมา ไป
มันไปมันคือ เรื่องมันผี
ดูความพอดีดูโอ้
ยังลูก โดย
อย่าง ชิ้นอะไรนะ ก้นสีนาวแล้ว ผัวบ่อยากไปทำงานพี่น้อง ยันเมียจ่อย ยันเมียบ่ได้กินหยัง นั่งอยู่กับคนลูกน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิ กำลังไป แล้วจม ก่อนไปเฮ็ดงานเจ้าสิบ่จ่อยบ่บ่ได้กินข้าว แต่จักสิได้ไปหรือบ่เนาะ งาน เขาเจ้ายังบ่โทรมาบอก บัดแถมมันวุ่นอีกฝั่งไทย ลอยดังไฟให้แม่หน่อยติลอย เฮ้ยลูก เอาขี้ตกใส่แล้วก็ มันเป็นห่วงเนาะว่าแฟน เวลาไปไผสิมาเบิ่งงัวเบิ่งควายว่าซั่น งัวปล่อยนะพี่น้องเอ้ย ช่วง หน้าฉัน ปล่อยงัวแล้วค่ะ เนาะ ไปจักสิเฮ็ดจั่งใด วิวก็บ่ดี ลูกก็ต้องกินต้องใช้เนาะ ค่าแพมเพิร์ส ค่านม แพมเพิร์สก็ถุงละ 400 กว่าแล้ว นมก็ 10 มื้อ ไล่ 10 มื้อซะละ 10 มื้อต่อสามลัง ลังละ 370 บาท เดือนหนึ่ง 4-5 พันกว่าบาท บ่รวมค่าขนมเด้อค่ะพี่น้อง บางคนเขาก็ยังดีนะ สิให้เพิ่นไปลองเบิ่ง พอได้ตื่มกัน เทื่อ 5 เทื่อ 10 สิบ่ได้บ่จัก 2-3 พันบาท วิวคุมื้อนี้ก็ โอ้ย อยากฮ้องอยากไห้พู้นล่ะพี่น้องเอ้ย ท้อละ จำพ้อช่องยูทูบหลายช่อง เขาอยู่บ่ได้เนาะ เฮาก็สิเข้าใจ มันเกินอันนี้พี่น้องเอ้ย นี่เหรอ ลอย ดังไฟให้แม่ลูก ดังไฟให้แม่ นี่ก็ถ่านเบิดอีก แมงเทนซื้อกับเป็น อีเอื้อย เออสอบ ใส่บ่ได้พอเดือน ลม จะมาลมแฮงแท้ ลูกค้ามาไปก่อน